ใส่ถุงมือด้วย
พยากรณ์แม่งเชื่อได้บอกแม่งบอกฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่เหมือนน่าจะตกนะพี่ เพราะว่ามันอบๆเนี่ยไม่รู้
คนมาเพียบเลยเมื่อกี้ไปหมดเลย ยาวมีแต่คนที่
อะไรหลุด ฮัลโหล ฮัลโหล
หลุดอีกรอบ
แป๊บ แป๊บนึง
ปิดคอม
หลุดเหรอ
อืม ไม่ได้ปิดเลยอยู่ดีก็หลุด
ปิดแล้วเปิดใหม่ ผมยังไง ปิด ปิดก่อนเปิดใหม่ เปิดยังยังไม่ เปิดใหม่แล้วนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฟล
ฮัลโหลฮัลโหล
เฟล
ไม่ไม่พี่อย่าเพิ่งกดพี่ผมเพิ่งเปิดผมก็ปิด มาแล้วฮัลโหล ไป พี่ปอมาจอดตรงนี้ จอดตรงป้ายนี้เบตงเนี่ยมันถ่าย จอดนี้ เป็นที่ระลึกหน่อย หนึ่ง สอง สาม อ่ะขอคล่อมรถหน่อยเอาไปด้วย เอ๊ะ ไปตรง
มันมาเยอะสัส
ไม่เป็นไรหรอกพี่ โรงแรมเต็มอ่ะ
ดูคนเยอะสัส
เยอะจริง ไประวังมอไซค์ด้วย ห้าสิบเอ็ด ไป ครับเรา มากเลย เรา ไอ้บ๊อบบี้เห็นเห็นเป็นพันเลย เหี้ย เห็นเปล่า สไลด์เลย เห็นเปล่าเห็นเปล่าอย่างเงี้ยความ เห็นเลย เฉยด้วย ยางมันไม่เกาะ นี่คือร้อยห้าสิบ จริงป่ะ เรามาเบตงแล้วก็จะแบบ